ไอ้เรื่องคู่ที่แม่เอ็งเป็นห่วงนักหนาเนี่ย มันมีวิธีแก้เคล็ด ให้ชาวบ้านในซอยมหาลาภได้อยู่ต่อ
อย่าไปเชื่อ
ลูกเอ็งนะกำลังจะมีเคราะห์ จะหน้าแหกชนิดที่ว่า หมอไม่รับเย็บเลยล่ะ
นี่ พูดจามั่วซั่วอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะระวังเคราะห์จะเข้าตัวนะ ที่นี่เรียกว่าหนีกลับสวรรค์ไปไม่ทันน่ะเคยได้ยินป่ะหน้าแหกเทวดามารับเย็บอ่ะนี่เตือนด้วยความหวังดีนะจะบอกให้
ชิน เจ้าแม่อย่าถือสาหาความลูกชายดิฉันนะคะ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสาหรอก แล้วข้า ก็ไม่แปลกใจด้วย ที่ลูกเองน่ะ อายุปูนนี้แล้ว ทำไมมันถึงยังไม่มีเมีย ก็นิสัยมันเป็นอย่างนี้ไง ผู้หญิงที่ไหนล่ะมันจะเอาไปทำผัววะ
เฮ้ย เป็นงานยุ่ง
มึงสมน้ำหน้ามึงเถียงนะมึงเถียงมึงก็ต้องโดนด่า
เฮ้ย ก็เอ็งเรียกข้ามา เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เจ้าแม่ทราบได้ยังไงคะ
ข้ารู้ ข้าเห็นทุกอย่างแหละ ข้าจะขอเตือนด้วยความหวังดีนะ ลูกเองนะ มันเป็นผู้ชายปากหมา
พี่ดัก
ชินใจเย็นลูกใจเย็น
ปากหมาปากไม่ดี ชอบเบียดเบียนชาวบ้าน ชอบแกว่งเท้าหาเสี้ยน ข้าเตือนไว้เลยนะ เรื่องที่ดินในซอยมหาลาภ ยกเลิกการก่อสร้างซะ ก่อนที่กรรมที่ตามทัน มันจะย้อนมาเข้าตัว
ได้ อย่าพูดแล้วพูดไปเลยนะพูดให้สบายใจพูดให้เต็มที่พูดให้หมดด้วย ก่อนที่อีกหน่อยเนี่ยพูดแล้วจะไม่มีใครฟัง
เอาคุณไหวพร้อมหรือยัง
พร้อมจ้ะ
พร้อมก็ดีไปเริ่มงานได้ โอ้โหงานนี้งานช้างเว้ย
ส่วนไอ้เรื่องคู่ที่แม่เอ็งเป็นห่วงนักหนาเนี่ย มันมีวิธีแก้เคล็ด ให้ชาวบ้านในซอยมหาลาภได้อยู่ต่อ
อย่าไปเชื่อ
พวกเนี้ย พูดแต่เรื่องโกหกแต่เรื่องโกหกทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยนี่มันนางควายที่เคยมาให้เจ้าแม่รักษานี่หว่าไอ้เนี่ย ด้วย จำได้ไหม เออ
โอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้มาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยโอ้